เด็กผีหลายคนก็สงสัยกันนะ ว่าถ้ารูเบน อโมริมมาคุมทีมแบบจริงๆจังๆแล้วเนี่ย จะเล่นได้เหมือนกับที่ทำสปอร์ติ้งลิสบอนหรือเปล่า นักเตะจะไหวหรือเปล่า เล่นหลังสามแบบนี้จะโอเคไหม ซึ่งเด็กผีก็ยังกังวลใจกันอยู่ รวมไปถึงรูเบน อโมริมเอง และตำนานนักเตะของแมนยูอีกหนึ่งคนก็กังวลใจเช่นกัน ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เด็กผีอาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันสักนิดนึงกับการเข้ามาทำงานเป็นกุนซือถาวรของรูเบน อโมริม ว่าทุกอย่างหลังจากนี้มันอาจจะไม่ง่าย ในการพาแมนยูให้กลับมาเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้ง เพราะแม้แต่ตัวของบอสเจ๋งเองยังให้สัมภาษณ์แบบออกตัว หลังมีนักข่าวถามว่าคุณจะพูดอะไรถึงแฟนบอลยูไนเต็ดหรือไม่หลังจากเอาชนะแมนซิตี้ได้ในนัดนี้ ซึ่งอโมริมก็ตอบกลับไปว่ามันไม่ได้มีความหมายอะไร ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเราไม่สามารถโยกย้ายความจริงจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้ เพราะมันจะเป็นอีกทีมหนึ่งอีกโลกใบหนึ่งเลย โดยไม่มีเวลาให้ฝึกซ้อมมากนัก ผมอยากบอกว่าในเกมวันนี้มันมีดวงเข้ามาช่วยพวกเราด้วย เราโชคดีในเกมนี้ซึ่งหลังจากนี้ผมจะค่อยๆมานั่งวิเคราะห์เกมอีกครั้งหนึ่ง ก็ประมาณว่าถ้าจะเอาวิธีการเล่นจาก Sporting Lisbon ไปใช้กับแมนยูเนี่ย มันคงไม่ดีตั้งแต่แรกหรอก ต้องให้เวลาให้ซ้อมกันสักนิดนึง เช่นเดียวกันกับอดีตกองหน้าของทัพปีศาจแดงอย่างดิมิทาเบอร์บาตอฟที่ออกมาแสดงความหนักใจว่าแมนยูอาจจะทรุดไม่เลิกกับการเปลี่ยนมาเล่นในระบบ 3-4-3 ของรูเบน อโมริมกุนซือถาวรคนใหม่ เพราะน่าจะลำบากแน่ๆที่ต้องหันมาเล่นในรูปแบบวิงแบ็กเนื่องจากเขาเชื่อว่ามันไม่น่าจะเข้ากับขุมกำลังของทีมที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเบอร์บาตอฟบอกเอาไว้ว่ามันคงไม่ง่ายแน่ๆสำหรับอโมริม เขามีแนวทางเป็นของตัวเอง และผมไม่แน่ใจว่าขุมกำลังในชุดปัจจุบันของแมนยูจะเหมาะกับระบบ 3-4-3 หรือไม่ ดังนั้นเขาจะต้องใช้เวลาเพื่อคว้านักเตะที่ถูกต้องเข้ามา และทำให้นักเตะในชุดปัจจุบันปรับตัวให้เข้ากับแนวทางการเล่นรูปแบบใหม่ ขณะเดียวกันนักเตะในทีมตอนนี้ก็ต้องยกระดับการเล่นของตัวเองให้ได้ พวกเขาต้องแสดงให้กุนซือคนใหม่เห็นว่าสามารถปรับตัวได้ และต้องการเป็นส่วนหนึ่งในยุคใหม่ของสโมสร มันจะไม่ง่ายเพราะเขาใช้ระบบที่ช่ำชอง ดังนั้นมันจึงน่าสนใจที่จะได้เห็นว่าเขาชื่นชอบนักเตะคนไหน และเขาไม่ชอบนักเตะคนไหนบ้าง นักเตะที่ชื่นชอบมีเยอะ แต่ไอ้นักเตะที่ไม่น่าจะชื่นชอบเนี่ยก็เยอะเช่นกัน เพราะฉะนั้นเด็กผีเตรียมตัวเลยนะ 24 พฤศจิกายนนัดแรกในการคุมทีมอย่างเป็นทางการของรูเบน อโมริม เจอกับอีฟสวิตทาวน์ทรงบอลรูปแบบการเล่น มันจะเหมาะกับนักเตะในชุดปัจจุบันขนาดไหน และผลงานมันจะดีเพียงใดหลังจากนี้ลุ้นกันไปยาวๆนะจ๊ะ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับวิธีการเล่นแบบ 3-4-3 เด็กผีคิดว่ามันจะเหมาะกับนักเตะชุดปัจจุบันหรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ